สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ MrVop ยามเฝ้าโลก
ยามเฝ้าโลก
วันนี้เรามาในเวอร์ชั่นแบบนั่งกันบ้าง
อายืนกันมาเยอะแล้ว <laughs> ใช่
หลังจากที่หลายอาทิตย์เรายืนกันมาตลอดเลยนะคะและการที่นั่งแบบนี้มีเหตุผลนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าในสัปดาห์นี้ค่ะ
ๆครับ อืม
เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องที่จะบอกว่าสบายมากนักก็ไม่ใช่นะ แต่เป็นเรื่องที่เราอยากจะเล่าให้ดูง่ายๆ
อืม
และคุณผู้ชมนั้นก็สามารถจำได้เอาไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันค่ะ
ครับผม
นั่นก็คือวิธีการเอาตัวรอดจากภัยพิบัตินั่นเอง
อา
ในช่วงนี้ทั้งโลกของเราแล้วก็ประเทศไทยของเราเอง
อืม ครับ
มีภัยพิบัติเกิดขึ้นหลายอย่างมากเหลือเกินนะคะพี่วอฟ
ใช่ ๆ เพราะว่า อ่า เรา โลกเราเนี่ยเริ่มเข้าสู่ช่วงที่ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นช่วง extreme ก็คือว่า
ค่ะ
ต่าง ๆ นานาของ ของโลกเราเนี่ยเริ่มจะเกิดรุนแรงมากขึ้น
อืม
นะ ฝนตกทีก็ท่วม ร้อน
<laughs>
ก็ร้อนมาก
อืม ฝนตกทีก็ท่วม
ใช่ เรา เรา เราจะไม่ตกแบบว่าตกเย็น ๆ สบายใจเหมือนเมื่อก่อนนะ
ค่ะ
เมื่อไหร่ที่มีฝนตกในยุคเนี้ย
อืม
ใน ส ที่ต่าง ๆ ของโลกรวมทั้งไทยด้วย
ค่ะ
ถึงเวลาตกก็จะตกเยอะเชียว
ตกเอาเป็นเอาตายเลยแหละ
<chuckles> ใช่ ๆ
และนอกจากที่จะฝนตกแล้วนะคะ ก็ยังรวมไปถึงเรื่องของแผ่นดินไหว ในปีนี้เกิดหลายที่จริงๆนะคะ
อืม ใช่
แล้วก็หนักด้วย ยังมีเอ่อเรื่องราวของพายุ
อืม
ทั้งทอร์นาโด แล้วก็เป็นพายุแม้แต่ในประเทศไทยของเราเองก็จะมีข่าวหลายครั้งนะคะ
ครับ
ว่าป้ายโฆษณาล้มมาทับบ้านบ้างล่ะ หลังคาปลิวบ้างล่ะ
อืม อืม
ซึ่งวิธีต่างๆแบบนี้นะคะ ซึ่งถ้าภัยที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็ควรที่จะเรียนรู้
ครับ
แล้วก็จะได้เอาไปปฏิบัติตัวได้ถูกต้องเอาเริ่มต้นอย่างใกล้ตัวก่อนเลยแล้วกัน
อืม ใช่ๆ อา ๆ เอาเลย
ฝนตกแรงๆ
ฝนตก
เดี๋ยวนะ กิ้งสมมุติสถานการณ์ให้เลยค่ะคุณผู้ชม
อืม <chuckles> ครับ
ฝนตกแรงๆ ลมพัดแรงมากตามมาด้วยฟ้าผ่าเปรี้ยงเปรี้ยง
ๆอืม ใช่
อยู่นอกบ้านทำตัวยังไงดีคะ
อา เราเรียกภัยนี้ว่าภัยจากพายุฤดูร้อน
ค่ะ
เอ่อ สิ่งที่จะเกิดกับพายุฤดูร้อนก็คือว่า อ่า มันจะเป็น อ่า ลักษณะของการชนกันของอากาศความดัน สอง อย่าง ก็คือ
อืม
อ่ หย่อมความกดสูง
ค่ะ
แล้วก็หย่อมความกดต่ำเมื่อชนกันเนี่ยก็จะมีการยกตัวขึ้นของของอากาศร้อนทำให้อากาศเย็นที่อยู่ที่อื่นเนี่ยมันไหลเข้ามา
อื
พอไหลเข้ามาปั๊บเนี่ยก็เกิดเป็นพายุ
ม ค่ะ
ก็คือเป็นพายุในแนวราบ มันเป็นแค่ลมกรรโชกแรง
เป็นแค่ลมเหมือนวูบเดียวเฉย
ใช่ไม่ใช่พายุที่ที่ไปหมุนอยู่บนมหาสมุทร
ๆ อืม
มันเป็นพายุที่เกิดอยู่บนบก
ค่ะ
เกิดใต้ก้อนเมฆขนาดใหญ่นะเพราะฉะนั้นลมเนี้ยก็จะแรงเมื่อลมมันแรงปั๊บเนี่ยอ่าก็จะมีผลตามมาหลายๆอย่างนะ
อืม ค่ะ
ลมแรงแล้วเจ้าตัวเมฆก้อนใหญ่เนี่ยซึ่งซึ่งเราเราเราเรียกว่าเมฆอ่าคิวมูโลนิมบัส
ค่ะ
นะครับซึ่งปกติเนี่ยมันจะมีลักษณะที่หัวโต เหมือนรูปทั่งนะและข้างใต้นี่แหละที่ที่เกิด พายุฤดูร้อน
อืมข้างใต้เขานี่แหละ
ใช่ก็เกิดจะเกิดฝนตกหนัก
ค่ะ
แต่ว่าจะเป็นการตกช่วงสั้นๆสองชั่วโมงสามชั่วโมงแล้วจบจะมีฟ้าผ่า ฟ้าคะนอง จะมีลมกรรโชกแรง
อืม
แล้วก็จะมีลูกเห็บสี่อย่าง
ค่ะ มาครบเลย
ทั้ง
ถ้าถ้าเขามาพร้อมกันทีเดียวสี่อย่างแบบนี้
<laughs> ใช่
เราจะหลบอะไรก่อนดีคะ
อ่าเราถ้าเราอยู่นอกบ้าน
อ่ะ อยู่กลางแจ้งสมมุติว่า
นะ
วันนี้ตอนแรกดูเหมือนอากาศดี
อืม
สะพายจอบ
ครับ
ลาก
<laughs> สบายจอบ
เออนะได้นะสะพายจอบลากถุงสักอย่างไปกลางแจ้งกะว่าจะไปขุดมันสักหน่อย
โอเคโอเค อ่า ครับ อ่า
เจอแบบนี้หลบยังไงดีคะ
เมื่อมีลักษณะพายุฤดูร้อนเนี่ยนะ
อืม
ถ้าเกิดเราอยู่เราอยู่ในที่โล่งแจ้งให้ระวังฟ้าผ่า
ค่ะ ให้ระวังฟ้าผ่า เพราะฉะนั้นไปหลบใต้ต้นไม้ได้ไหมคะ
อ่าไม่ไม่ควรครับเพราะว่าต้นไม้ใหญ่เนี่ยเป็นจุดที่ฟ้าเนี่ยนิยมชมชอบมาก
ใช้คำว่านิยมชมชอบเหมือนกับว่าเวลากลางเอ่อกลางไร่กลางท้องไร่ท้องนาต้นไม้สูงๆนี่เป็นสายล่อฟ้าอย่างดีเลย
<laughs> ใช่ ครับครับ ใช่ใช่
อืม
ทำตัวให้ต่ำๆไว้
นอนราบหมอบคลานไปกับพื้น
อ่ากรณีที่ใช่เพราะว่าพาพายุฤดูร้อนก็เกิดอยู่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงอย่างที่ว่า
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเกิดในเมืองเนี่ย
ค่ะ
ความอันตรายนี่ก็จะมาจากหลังคา อย่างเช่นป้ายโฆษณาหรืออะไรต่างๆนะก็คืออันนี้เราจะต้องอยู่ให้พ้นจากแนวลมเราจะรู้ว่าลมจะพัดจากไหนไปไหน
อืม ค่ะ
นะเราจะรู้เองแล้วเราก็
แล้วก็มองลักษณะของเขา
อ่าแล้วก็พ้นหนีให้พ้นจากแนวที่วัตถุขนาดใหญ่ที่ต้านลมจะหลุดปลิวเข้าใส่เรา
ลองกะระยะดูถ้าสมมุติว่ายืนอยู่ตรงนี้
<laughs> ครับ
มีป้ายโฆษณาอยู่ด้านหน้า
อ่าเราก็
สมมุติว่านะกรณีเลย
ไม่ควรยืนล่อเป้า
<laughs> ถ้ามันล้มปั๊บเนี่ย สามร้อยหกสิบ องศารอบด้านมันจะล้มมาโดนเราไหม
<laughs> นะ
ก็ต้องกะระยะดูก่อนอืม
ใช่ ก็ต้องกะดูนะถ้าเราจะออกไปให้พ้นระยะเลยก็จะดีคือคือภัยพิบัติเนี่ยถ้าเรา
ค่ะ
รู้ตัวล่วงหน้าแล้วออกจนพ้นระยะนี้ก็เรียบร้อยแล้วจบ
เราก็ปลอดภัยละ
ใช่
นะคะก็คือสรุปว่าถ้าออกอยู่กลางแจ้ง ถ้าคุณผู้ชมทำไร่ทำนาแบบนี้ อย่าหลบใต้ต้นไม้
ใช่อันนี้คือภัยจากพายุฤดูร้อน
ค่ะ
อืม
ฝนตกหนักลมแรง ลูกเห็บตก แล้วก็มีฟ้าผ่า
ครับ ส่วนฝนตกหนักที่เกิดจากพายุฤดูร้อนเนี่ยเป็นฝนตกหนักที่ที่ไม่ได้ไม่ได้มี นัยยะที่จะไปทำให้เกิดน้ำท่วมได้เนื่องจากเขาตกหนักจริงแต่ก็ตก
อืม
สองสาม ชั่วโมง
แป๊บเดียว
จบ
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นยังอย่าเพิ่งไปนึกถึงเรื่องน้ำท่วมยังไม่ถึง
อะ เอาเป็นว่าเอาเป็นช่วงฝนที่ตกหนักมากๆมาพร้อมลมแรงสุดๆ
อืม ครับ
ก็หาก็หลบให้ต่ำๆเข้าไว้ทางที่ดีกลับบ้านดีไหมคะ
ใช่ใช่ อ่ากรณีเราอยู่ในบ้านนะ
อะ
ให้เราอ่าปฏิบัติตนด้วยวิธีปิดช่อง
ปิดช่อง ปิดทีวี
อ่าไม่ใช่ช่องเนี่ย <laughs> ช่องนี้ไม่คือช่องนี้ก็คือช่องที่ไม่ให้ลมเข้าถ้าเรามีหน้าต่างอะไรต่างๆให้ปิดหน้าต่างทุกบาน
<laughs> อืม ค่ะ
นะถ้าเป็นไปได้อย่าให้ลมเนี่ยเข้ามาได้ให้บ้านเนี่ยเป็นลักษณะเป็นลูกก้อนทึบที่ทึบ
อืม
ลมจะพัดผ่านไปทำให้บ้านเหมือนรถยนต์ปิดทุกอย่างเหมือนเรานั่งอยู่ในรถยนต์ลมเข้าไม่ได้เนี่ยลมก็จะผ่านเราไปถ้าเราเปิดช่องให้เขาเข้าก็จะมือยื่นเข้ามาแล้วก็ยกขึ้น
อื ม อ๋อ
เข้าใจไหมฮะเออ
เข้าใจค่ะ เข้าใจ แต่แต่อันนี้
เออ
อันนี้เป็นความคิดของจริงที่อาจจะเข้าใจผิด คิดว่าการเปิดประตูหรือว่าเปิดหน้าต่างเนี่ย กลับทำให้ลมผ่านไปได้เร็วๆ
อ่านั้นจะ
อันนี้เข้าใจผิด
เข้าใจผิด
อันนี้บ้านจะถูกลมเข้ามาแล้วก็ช้อนและยกตัวไปเลย
ใช่ช้อนโดยการเอาหลังคาเราไปก่อนเลย
อ๋อ ใช่ๆ ภาพข่าวที่เห็นบ่อยๆ
อ่า ฉะนั้นบ้านเนี่ยถ้าเป็นไปได้
ค่ะ
ถ้าเราสามารถปิดประตูหน้าต่างให้สนิทปิดให้หมดเอาผ้าอุดตามรูอย่าให้มีมีลมเข้ามาได้
ขนาดนั้นเลย
ถ้ามีเวลานะถ้าไม่มีเวลาให้ไปอยู่ในห้องแคบ
อืม ค่ะ
นี่เป็นวิธีป้องกันภัยแบบเดียวกับการป้องกันภัยพายุหมุนด้วยอย่าง
อืม
พายุหมุนที่เข้ามาอย่างเช่นพายุหมุนที่เราเรียกกันว่าไต้ฝุ่นหรือพายุโซนร้อนเนี่ย
ค่ะ
เวลาเขาเข้ามาในในในพื้นที่ของประเทศไทยเนี่ยนะเขาจะมีกระแสลมแรงร้อยกว่ากิโลเมตรขึ้น
อืม โอ้โฮ
นะ
คิดแค่ภาพนั่งมอเตอร์ไซค์แล้วลมตีหน้าป๊าบๆร้อยกว่ากิโลเมตร
อ่านะวิธีป้องกันภัยจากพายุพวกนี้ก็คืออ่าก่อนที่คือเราจะต้องรู้ก่อนว่าพายุจะมาอันนี้คือสิ่งที่สำคัญของภัยพิบัติคือเราจะต้องรู้ตัวล่วงหน้า
ค่ะ
แล้วออกจากเขตภัยนี่คือเราต้องจำไว้เลย
อืม
รู้ตัวล่วงหน้าแล้วออกจากเขตภัยให้ได้ถ้าเราทำไม่ได้แล้วเราอยู่ในเขตของภัยเราต้องดูให้ให้รู้ว่าภัยพิบัตินั้นเป็นยังไง
ค่ะ
ถ้าอยู่ในบ้านเอาของที่มันเคลื่อนที่ได้อย่างเช่นเจกันทุกอย่างลงจากโต๊ะ
อืม
วางกับพื้นแล้วตัวเราหาห้องแคบห้องน้ำหลังจากเราอุดทุกอย่างไว้หมดแล้ว
อือฮึ
นะแต่ถ้าหลังคาบ้านหลังบางบางบางบ้านก็ทำไว้ให้ลมเข้าอยู่แล้วอุดไม่ได้เนี่ยอันนั้นเราก็เตรียมเสียสละหลังคากัน
ค่ะ
<laughs> แต่ตัวเราไปอยู่ในห้องแคบ
ค่ะ
ห้องน้ำห้องที่มีการปิดทึบ
อืม
ห้องพวกนี้จะทำให้เราปลอดภัยจากสิ่งที่เคลื่อนที่ในบ้านอย่างเช่นอ่าอ่าขวดอะไรที่มันปลิว
อ๋อ
ตู้ล้มใส่
เผื่อลมเข้ามาแล้วก็มีการหมุน
ใช่ใช่
ๆ อยู่ในบ้านเราก็จะปลอดภัย
อืมก็คือภัยจากลมเนี่ยให้ไปหาห้องแต่ระวังพวกบ้านตามต่างจังหวัดที่เขาอาจจะสร้างกำแพงไม่แข็งแรงพอ
ค่ะ อืม
ไม่มีการยึดก็คือสร้างเป็นปูนขึ้นมาเฉยๆมันกำแพงที่อาจจะล้มใส่ได้
โอ้
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีการสิ่งก่อสร้างที่ค่อนข้างแข็งแรงนะก็ก็เข้าอยู่เข้าไปอยู่ในห้องที่ปิดทึบไม่มีหน้าต่างยิ่งดี
ค่ะ อื
ก็คือเหมือนกับเราที่เมื่อกี้ยกตัวอย่างว่าเหมือนเราอยู่ในรถยนต์ลมลมก็จะผ่านเราไปใช่
แล้วก็ปลอดภัย อ๋อ อันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบอย่างในการที่จะสร้างบ้านให้กับคุณผู้ชมที่อยู่ตามต่างจังหวัดในจังหวัดหลาย ๆ พื้นที่ที่เจอกับพายุฤดูร้อนบ่อย ๆอย่างภาคอีสานแบบนี้
ครับก็คือ อืมก็คือการหนีภัยจากลมเนี่ย
อืม
เราจะต้องให้ลมผ่านเราไปโดยที่ไม่มีการยกการช้อน
ค่ะ
ก็คือการปิดรูทั้งหมด
อันนี้ก็คือรวมมาไว้อยู่ในก้อนเดียวกันเลยนะคะ มีทั้งฝนตกลมแรง
อ่า ครับ
มีฟ้าผ่าด้วยแล้วถ้าลูกเห็บตกล่ะคะ
อืม ลูกเห็บเนี่ยเราอยู่ในบ้านเนี่ยแล้วก็ถือว่าปลอดภัยแล้วเพราะว่าลูกเห็บในเมืองไทยเนี่ยจะมีขนาดค่อนข้างเล็ก
ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเจอมา
ไม่ ก็สองเซนติเมตรสามเซนติเมตร
นิดเดียวเองอะ
ใหญ่แล้วนะก็นั่น
ยังไม่เท่าน้ำแข็งยูนิคก้อนหนึ่งเลยนะคะ
ยังยังไม่ถึงอ่าแต่ว่าเนื่องจากเขาตกด้วยความเร็วเพราะฉะนั้นก็จะมีความอ่าบาดเจ็บเล็กน้อยถ้าเกิดเราไปออกไปอยู่ในที่ที่เขาจะหล่นใส่หัวได้
อืม แรง หัวโนได้เลย
<laughs> นะเพราะฉะนั้นเราก็ถ้ามีลูกเห็บเราก็ควรจะอยู่ใต้หลังคา
ค่ะ อืม
นะก็ง่ายๆแค่นี้เอง
ค่ะ ก็เป็นวิธีการหลบง่ายๆ อันนี้เป็นเบสิกแล้วก็พื้นฐานด้วย
อืม ก็ใช่
นะ คุณผู้ชมลองรวบรวมข้อมูลดูนะคะ ว่าพยายามทำให้บ้านไม่มีช่องลมนะคะ
อ่า
แล้วก็เอาสิ่งที่วางอยู่ด้านบนไม่ว่าจะเป็นแจกัน
อืม
ขวดรูปภาพต่างๆ เอาลงพื้น
ใช่ใช่
หาที่กำบังคืออยู่ในห้องแคบลมเข้าไม่ได้
ใช่ใช่
ลักษณะลมที่เข้ามาก็อาจจะเหมือนพายุที่พัดผ่านไป
ถูกครับ
แล้วก็ถ้าฟ้าผ่าจำไว้ดีๆเลยนะคะ หลายคนยังสับสนอยู่นะ
อืม ครับ
ฟ้าผ่าให้วิ่งไปแอบตามใต้ต้นไม้
อ่าอันนั้นเรียบร้อยฮะ
อันนั้นเป็นจุดสายล่อฟ้าอย่างดีเลยหมอบคลานต่ำเข้าไว้ค่ะรอพายุผ่านไปสงบก็ยืนขึ้นมาใหม่ทำงานได้เหมือนเดิม
ใช่ ครับผม ฮะ อืม
นะ อันนี้เพียงแค่ภัยแรกเองนะคะเอาภัยต่อมามาดูน้ำท่วมต่อเลยแล้วกัน
อ่า ครับอ่าน้ำท่วมนี่เรามีประสบการณ์กันมาเยอะละ
เอาอยู่ไหมคะ
<laughs> นะคืออย่างนี้คือน้ำท่วมเนี่ยเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยก็เข้าเข้ากฎเก่าของของภัยพิบัติคือรู้ตัวล่วงหน้าแล้วออกจากเขตภัย
<laughs> ค่ะ
แต่เมืองไทยไม่อยากทิ้งบ้าน
อ๋อแน่นอน
นี่คือปัญหา นะแต่ว่าในในสากลเนี่ยก็จะพยายามออกจากเขตภัยไปอยู่ในศูนย์อพยพถาวรที่เป็นศูนย์รวม
อืมที่เขามีไว้ให้
มีไม่กี่ประเทศแล้วฮะที่ที่อาสาหรือว่าหน่วยช่วยเหลือนะต้องพายเรือไปตามซอยแล้วเอาข้าวไปให้เขากินไม่
มีไม่กี่ประเทศจริงๆ
ใช่ทุก
เหมือนคุ้นๆจะเคยเห็นไม่กี่ประเทศนี้ด้วย
<laughs> นะแล้วก็สร้างความลำบากเนี่ยตอนยาวนานหลายๆเดือน
ค่ะ
เขาย้ายกันไปอยู่ในศูนย์เดียวเลยหมอไปที่เดียวอาหารไปที่เดียวรถบรรทุกคันใหญ่ๆไปที่เดียวทุกอย่างความช่วยเหลือทุ่มไปที่จุดเดียวไม่มีการไปตระเวนหาตามซอยคุณยายอยู่ไหนครับแต่มีที่นี่ที่เดียว
อืม อ๋อ ค่ะ ไม่ต้องเข้าใจว่าสภาพสังคมไทยเป็นอะไรที่รักบ้านรักที่อยู่อาศัยก็ไม่อยากจะสละไปแต่ทาง่ที่ดีนี่ถ้าน้ำท่วมจริงๆ
<laughs> เออ ใช
สมมุติว่าในอนาคต
อืม
สมมุติว่านะคะคุณผู้ชม
เราแยกการป้องกันภัยตรงนี้ออกเป็นสองส่วนคือในระยะยาวเนี่ยอันดับแรกเลยไปจัดการถ้าบ้านเราอยู่ในเขตน้ำคุณไปจัดการแยกระบบไฟชั้นหนึ่งชั้นสองออกจากกันก่อน
เออ ก็คือคำนวณพื้นที่ก่อนว่าถ้าบ้านเราอยู่ในพื้นที่ต่ำแล้วก็มีโอกาสน้ำท่วมเนี่ย
ใช่
ดูเรื่องไฟในบ้านก่อนเลยอันดับแรก
อ่า คือถ้าบ้านอยู่บนบนบนภูเขานี่ไม่ต้องเดือดร้อนนะฮะแต่ว่าหมายถึงว่าบ้านที่อยู่ในเขตที่มีความเสี่ยงภัยต่อน้ำท่วมเนี่ย
อ่ะอย่างเช่นเขตดอนเมือง เขตหรือว่าจังหวัด
อืม อัน
อยุธยา
อ่าอะไรอย่างนั้นนะ
อาจจะได้เห็นภาพชัด
อ่าดอนเมืองนี่อาจจะไม่ต่อไปอาจจะไม่ท่วมแล้วมั้งเขาอาจจะดูแลกันดี
ๆ ค่ะ
นะฮะให้แยกระบบไฟออกกันซะ
อืม
ชั้นหนึ่งชั้นสองเพราะว่าเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องตัดไฟ
อืม
นะครับในชั้นชั้นหนึ่งเมื่อเกิดน้ำท่วมนั่นก็คือเราจะไม่ทิ้งบ้านนะ
ค่ะ อ่า อันนี้อันดับแรกคือเรื่องของการวางแผน
อ่า ใช่
ถ้าเราทราบว่าบ้านเราอยู่พิกัดไหนน้ำจะมาเมื่อไหร่
อืม นะ
เราวางแผนก่อนหน้านี้ได้เลยค่ะ
วางแผนเลยนะแล้วก็ไปผมคิดว่าทุกคนเนี่ยเริ่มเริ่มคุ้นกับชื่อคลองชื่อซอยอะไรนะหาระดับความสูงของของจุดต่างๆรอบบ้านเราไว้
อืม ค่ะ
นะหาเอาไว้เลยแล้วเราก็จะ เมื่อมีภัยเนี่ยมีการแจ้งเตือนภัยเนี่ยเราจะทราบเลยว่าโอเคเนี่ยน้ำระดับเนี่ยบ้านเราท่วมไหม
อืม
นะเพราะว่าจากปีจากช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เมตรรทกอะไรต่างๆที่ชวนสับสน <laughs> ระดับน้ำทะเลปานกลางอ่านั่นแหละนะหาขนาดนั้นนะเอาไว้เลยนะว่าบ้านเราอยู่ที่จะ
ระดับน้ำเออ
กี่เมตรรทกแล้วถ้าเกิดว่ามีการน้ำท่วมมาเนี่ยกี่เมตรเนี่ยบ้านเราจะท่วมเท่าไหร่
ค่ะ
นะแล้วก็ถ้าเราจะอยู่ยาว ถ้าเราจะอยู่ยาวจริงๆแล้วเนี่ย
ถ้าเราจะไม่ทิ้งบ้าน <chuckles>
เออถ้า <laughs> ผมไม่แนะนำเลยนะนะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยเราเราก็ไปอยู่ในศูนย์อพยพถ้าเราเป็นถ้าเราไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องเตรียม
ค่ะ อืม
ยาประจำตัวของ
ถุงยังชีพล่ะ
ของของคนแก่ต้องยาวถึงสามเดือนอาจจะคนที่เป็นโรคประจำตัวอ่า
โอ้โฮ
โรคความดันที่ต้องกินทุกวันเนี่ยซื้อไว้เลย
อืม ค่ะ
นะซื้อไว้ถุงสารพัดขนาดถุงที่ห่อตู้ตู้เย็นอะไรต่างๆซื้อไว้ถุงที่ใช้ห่อปฏิกูลซื้อไว้สารพัดถุงซื้อไว้อาหารเตรียมไว้ระยะยาวอาหารที่ที่แนะนำนี่อย่าใช้อาหารที่เป็นอาหารพึ่งน้ำอย่างเช่นอย่างเช่นมาม่าอะไรพวกนี้ซึ่งคุณทำให้คุณเสียจำนวนน้ำเปล่าโดยเปล่าประโยชน์น้ำที่ต้องใช้เป็นประโยชน์คุณก็ต้องไปต้มมาม่าซึ่งคุณก็ไม่รู้จะไปหาไฟจากไหนแก๊สจะหมดภายในเวลาเท่าไหร่
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
ระบบไฟสำรองปั๊มน้ำเสื้อชูชีพ เรือถ้าเป็นไปได้นะ
ค่ะ
จดจำตำแหน่งของหลุมท่อระบายน้ำแถวบ้านเอาไว้พอน้ำจะท่วมคุณก็เอาธงไปปัก
อืม ค่ะ
นะอ่าอย่างนี้นี่คือเบื้องต้น
โอ้โฮ อันนี้ แค่เบื้องต้นเท่านั้นเอง
ใช่
อันนี้เป็นเบื้องต้นที่เราจะต้องรู้ก่อนที่น้ำจะมาค่ะคุณผู้ชมแต่ยังคงมีน้ำอีกแบบหนึ่งที่ต้องเฝ้าระวัง
อ่าฮะ อืม
น้ำป่าไหลหลาก
อืม
อันนี้เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันต่อค่ะ แต่ช่วงนี้ถ้าจำกันไม่ได้เดี๋ยวเรามาย้ำให้ฟังกันอีกรอบหนึ่งในช่วงหน้าค่ะ
ครับ ครับ ได้ได้ครับผม